สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในวันที่16มิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 มีทั้งหมดนะคะ7ลัคนาราศีที่มีดวงจะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินอย่างไม่คาดคิดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ลัคนาราศีแรกเลยนะคะ ก็ลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ เราจะเห็นได้ว่าที่ลัคนาของท่านนั้นมีดวงดาวทับถึง3ดวงด้วยกันแล้วนะคะ และดาวที่สำคัญมากที่สุดก็คือดาวพระราหูดวงนี้ ซึ่งดาวพระราหูดวงนี้นะคะเขามาจากภพเรือนโชคลาภค่ะ มาทับที่ลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65นี้และก็อยู่ตรงนี้ไปประมาณ1ปีครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีครึ่งนั้น ท่านผู้ชมมักจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดคิด หรือในตรงจุดนี้นะคะ อาจจะหมายถึงโอกาสดีๆในเรื่องของการหาเงินหรือรายได้เข้ามาก็เป็นไปได้ค่ะ และดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย การพนันหรือสิ่งต่างๆที่ เป็นสีเทาด้วยนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของรายได้และก็ผลประโยชน์มาให้ท่านตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งเลยนะคะ และในวันที่16มิถุนายนปี65นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าดาวที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านก็โคจรไปไม่เสียนะคะ อยู่ในภพสหัชชะ แล้วดาวประจำเรือนของภพสหัชชะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่านนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันทำให้ในวันที่16มิถุนายนปี65นี้ท่านมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะมองเห็นได้ว่าในภพเกี่ยวกับโชคลาภของท่านนั้นมีดาวพระเกตค่ะ โคจรมาที่ตรงจุดนี้นะคะ ก็หมายความว่านะคะท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยนำลาภนำผลมาให้กับท่าน หรือบางท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไปไหว้พระไปทำบุญไปนั่งสมาธิ หรืออาจจะไปเที่ยวตามวัดตามวาต่างๆนะคะ ก็จะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับท่านนั่นเองค่ะ และในตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังมีความหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านนะคะ อย่างเช่นองค์เทพ เทพประจำบ้านอะไรทำนองนี้นะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะฝันแปลกๆอาจจะฝันเห็นพญานาคหรืออาจจะฝันว่าได้ไปวัดที่มียอดแหลมๆเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะคะท่านก็ลองนำตรงจุดนี้นะคะไปทำการซื้อในงวดของวันที่16มิถุนายนก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆเลยค่ะเพราะไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะจะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมหรือวาสนาเดิมของท่านนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านในวันนี้นะคะโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีโชคลาภไหลเข้ามาอย่างเนืองนองไม่ขาดสายนะคะและก็ขอให้ร่ำรวยทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในวันที่16มิถุนายนปี65นี้ก็คือลัคนาราศีมิถุนค่ะจะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีมิถุนในวันนี้นะคะมีดาวพระพุธมากลุ่มที่ลัคนาของท่านและดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็หมายถึงการเงินด้วยค่ะและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงภพปุตตะนั่นเองในเมื่อนะคะภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายภพที่เกี่ยวกับการเงินมาทับที่ลัคนาของท่านท่านก็มีเกณฑ์นะคะจะถูกหวยรวยเบอร์หรือท่านก็มีเกณฑ์นะคะที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินอย่างมากๆเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งเลยนะคะก็คือที่ภพโชคลาภของท่านนี้นะคะก็คือมีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะเป็นดาวประจำเรือนนะคะและดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65นี้นะคะ นับไปเลยนะคะประมาณ1ปีเต็มๆท่านมีดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภเขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายถึงความมั่นคงตลอดระยะเวลาต่อเนื่องกันไป1ปีค่ะ ก็หมายความว่านะคะในช่วงระยะเวลา1ปีนี้นะคะท่านมักมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภท่านมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาตลอดระยะเวลา1ปีเลยในภพโชคลาภนะคะนอกจากดาวพระพฤหัสแล้วนะคะยังมีดาวพระอังคารค่ะยังโคจรอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่สมพลกันค่ะมีเกณฑ์การเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะดาวพระอังคารดวงนี้ก็หมายถึงนะคะเพศตรงกันข้ามของท่านหรือคนรักของท่านก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะซื้อลอตเตอรี่ท่านจะซื้อหวยซื้อเบอร์อย่างไรนะคะก็ซื้อกับเพศตรงกันข้ามค่ะหรือให้คนรักของท่านหยิบจับมาให้ท่านก็จะเป็นการดีสำหรับท่านนะคะ จากดวงดาวต่างๆที่โคจรที่มองเห็นนะคะก็พอจะสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในวันที่16มิถุนายนปี65นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดวงดาวการเงินการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายรวมไปถึงนะครับดาวที่เกี่ยวกับภพโชคลาภเอื้ออำนวยให้กับท่านนะคะมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณในตรงจุดนี้ให้มากๆนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าดวงชะตาของทุกๆท่านนะคะจะถูกหวยรวยเบอร์ค่ะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องนี้หรือเปล่าค่ะแต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านเลยนะคะในวันนี้โชคดีมีชัยร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกๆท่านเลยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือลัคนาราศีพิจิกค่ะในวันที่16มิถุนายนปี65นี้นะคะท่านมีเกณฑ์นะคะจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเกณฑ์จะได้การเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะเราก็มาดูที่ภพการเงินของท่านเลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระพฤหัสนะคะเป็นดาวประจำเรือนเขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะภพปุตตะก็หมายถึงภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65แล้วนะคะแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปเลยประมาณ1ปีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีนะคะท่านผู้ชมก็จะมีเกณฑ์นะคะได้จากตรงนี้เป็นประจำหรือสม่ำเสมอนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงดาวดวงอื่นๆด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมาอัปเดตดวงของท่านอยู่ตลอดเวลานะคะจิราก็จะมีการพยากรณ์เมื่อมีดวงดาวเปลี่ยนแปลงนะคะ และในวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระอังคารก็โคจรไปอยู่ในภพปุตตะเช่นเดียวกันค่ะแล้วไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเช่นนี้นะคะเป็นดาวคู่สมพลกันค่ะดาวคู่นี้นะคะมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งเลยนะคะว่าในภพโชคลาภของท่านนั้นนะคะโคจรไปอยู่ในภพเพศตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นค่ะ ท่านจะต้องซื้อกับเพศตรงกันข้ามของท่านนะคะท่านก็จะได้โชคได้ลาภจากตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะผิดใจกันกับคนรักของท่านมีเกณฑ์การ บาดหมางใจหรือคนรักของท่านในวันนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ท่านมีสตินะคะแล้วก็บริหารในเรื่องของการเงินและบริหารในเรื่องของความรักให้ดีๆนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นนะคะนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านนำมาซึ่งโชคลาภให้กับท่านแต่ก็อาจจะเป็นทุกขลาภก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติจะต้องมีวิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมและวาสนาของท่านด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะและก็มีความสุขในวันนี้ให้มากๆนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่16มิถุนายนปี65นี้ก็คือลัคนาราศีธนูค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านนะคะโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกันค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65แล้วนะคะและก็อยู่ตรงจุดนี้ไปประมาณอีก1ปีค่ะช่วงนี้นะคะท่านก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเพราะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมพลกันนะคะท่านก็ควรจะเอานะคะเลขที่บ้านเลขที่รถของท่านก็จะส่งผลดีให้กับท่านตรงจุดนี้ให้มากๆเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็มาดูที่ภพการเงินของท่านเลยค่ะมีดาวพระเสาร์และก็ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ด้วยนะคะดาวพระเสาร์นะคะอยู่ภพการเงินของท่านเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะคะประมาณปีกว่าๆแล้วแล้วก็ยังจะอยู่ตรงนี้อีกประมาณปีกว่าๆเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นการเงินของท่านตลอดระยะเวลาประมาณ2ปีที่ดาวพระเสาร์อยู่ตรงจุดนี้นะคะก็จะทำให้ท่านมีการเงินเข้ามาอย่างเรื่อยๆเข้ามาอย่างสม่ำเสมอหรือการเงินของท่านมีความมั่นคงนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขอฝากในวันที่16มิถุนายนนี้นะคะมีดาวพระจันทร์โคจรมาอยู่ร่วมด้วยกับดาวพระเสาร์ในภพการเงินเช่นนี้ห้ามเอาไปใช้ในเรื่องของผิดประเภทนะคะถ้าท่านบริหารการเงินของท่านไปแบบที่ท่านเคยทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีปัญหานะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะในวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีธนูค่ะให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักความผูกพันด้วยนะคะคนรักของท่านหรือคู่ครองของท่านในวันนี้นะคะอาจจะไม่ชอบใจท่านอาจจะมีความขัดข้องหมองใจกันกับท่านหรืออาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งกับท่านก็เป็นไปได้ค่ะอย่าลืมนะคะอยู่ที่คำพูดของท่านนะคะจะพูดอย่างไรนะคะให้คนรักมีความรู้สึกดีๆก็ขึ้นอยู่กับที่คำพูดของท่านนะคะขอให้พูดออกไปด้วยใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ที่การพูดคุยกันนะคะ จากดวงดาวที่โคจรนะคะบ่งบอกให้ว่าชาวลัคนาราศีธนูในวันที่16มิถุนายนปี65นี้มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแต่อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักความผูกพันอยู่ที่คำพูดค่ะจะพูดอย่างไรและก็รวมไปถึงนะคะบริหารการเงินให้ดีๆนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนู มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของดวงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์และโชคดีในเรื่องนี้ อยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านและวาสนาของท่านด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ โชคดีมีชัยร่ำรวยเป็นเศรษฐีและก็มีความสุขทุกท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะ ในวันที่16มิถุนายนปี65นี้นะคะ ที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ก็คือลัคนาราศีมังกรค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ดาวการเงินของท่านนั้นนะคะ โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ ได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในภพพันธุค่ะ และในวันนี้นะคะ ดาวที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็มาอยู่ร่วมราศีกับดาวการเงินด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ แต่การเงินของท่านมีเกณฑ์สะพัดจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งนะคะ ก็ขอให้บริหารการเงินให้ดีๆด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าในเรื่องของความรักความผูกพันของท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ แยกกันอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ความรักของท่านยังไม่ลงตัวนะคะ ในวันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อาจจะได้ไปรับประทานอาหารอร่อยๆกับคนรักของท่านในวันนี้ก็เป็นไปได้ และก็เป็นจุดของการจากลากันนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมท่าน หรือขึ้นอยู่กับวาสนาของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ จีราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ การเงินสุดปัง คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกๆท่านเลยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะ ในวันที่16มิถุนายนปี65นี้ที่มีเกณฑ์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีและก็มีเกณฑ์จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ ก็คือลัคนาราศีกุมค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในภพการเงินของท่านนะคะ มีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ เป็นดาวประจำเรือน เขาโคจรมาอยู่ในภพการเงินตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65และก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ไปประมาณ1ปี ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่าการเงินของท่านนั้นนะคะ มีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆ มีเกณฑ์การเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ยังมีความหมายถึงภพโชคลาภของท่านในเมื่อนะคะ โชคลาภของท่านไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้ในช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีนี้ท่านก็มักจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆเกี่ยวกับการเงินเสมอๆหรือรวมไปถึงนะคะท่านอาจจะมีโอกาสในการหารายได้พิเศษมาหลายๆทางก็เป็นไปได้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นผลดีสำหรับท่านมากๆเลยนะคะเราก็มาดูในดวงดาวที่เกี่ยวกับภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในวันนี้นะคะก็โคจรไม่เสียเลยนะคะโคจรได้เด่นได้ดีพอสมควรค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภการเงินรวมไปถึงนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านนะคะบ่งบอกได้ว่าท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้ค่ะและจะเห็นได้ว่าที่ลัคนาของท่านนะคะมีดาวพระเกตุทับที่ลัคนาของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมี sixth sense ท่านมักจะฝันอะไรแปลกๆและในบางครั้งนะคะท่านอาจจะฝันเห็นพญานาคหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะได้ไปไหว้พระตามสถานที่โบราณหรือไปตามวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ถึงแม้ว่าท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของท่านด้วยนะคะอย่าหักโหมอย่าคิดมากนะคะก็จะทำให้ท่านมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆเพราะว่าคำพยากรณ์ในคลิปนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านหรือขึ้นอยู่กับวาสนาของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านและก็มีความสุขด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่16มิถุนายนปี65นี้ก็คือชาวลัคนาราศีมีนนะคะจะเห็นได้ว่าที่ลัคนาของท่านมีดาวทับที่ลัคนาของท่านถึง2ดวงด้วยกันก็คือดาวพระอังคารและก็ดาวพระพฤหัสนะคะดาวพระอังคารนี้ก็หมายถึงการเงินค่ะเมื่อมาอยู่กับดาวพระพฤหัสเช่นนี้นะคะดาวคู่นี้ไม่เสียเลยนะคะเป็นดาวที่เด่นดีพอสมควรและก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยค่ะก็แสดงว่าในเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลานี้ของท่านนะคะเป็นไปในทางที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานและในตรงภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านในวันนี้นะคะก็โคจรไปได้ตำแหน่งประนะคะแต่อยู่ในภพโชคลาภเพราะฉะนั้นค่ะในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมนะคะมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์อย่างไรก็ตามก็ให้พยายามนะคะบริหารในเรื่องโชคลาภตรงนี้ของท่านให้เป็นอย่างดีค่ะมิฉะนั้นนะคะก็อาจจะทำให้ได้เงินมาแล้วก็ต้องสูญเสียเงินไปเลยก็เป็นไปได้ค่ะ พยายามนะคะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินของท่านเป็นอันขาดหรือใครมาขอร้องช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินท่านจะต้องมีสติท่านจะต้องมีวิจารณญาณบริหารในเรื่องการเงินให้เป็นอย่างดีนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านจะถูกหวยรวยเบอร์แต่ก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านหรือวาสนาของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะจับเงินให้ได้เงินจับทองให้ได้ทองนะคะจะทำอะไรก็ให้เงินทองไหลมาเทมามีโชคลาภตลอดเนืองนองตลอดไปเลยนะคะ การพยากรณ์ทั้งหมด7ลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินนั้นในวันที่16มิถุนายนปี65ก็ได้จบลงไปทั้งหมดแล้วนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับการเงินของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ